พบกับ พับกบไมค์เปิดยังวะ
มันต้องเปิดอยู่แล้วล่ะ
ไมค์เปิดแล้ว รอบนี้เป็น
จอมเวทเจอกับเทพเหมือนกันแต่เป็นเทพคนละเฉด
เทพคนละเฉดเทพวาฮาร่า
เป็นเทพวาลาเจอกับ จอมเวท
จอมเวท คนดำเฮ้ย
อุ้ยไม่ใช่
เซนเซอร์ทันไหมเนี่ย
อันนี้ถือว่า racist นะอันนี้คือคุณต้องไปตัดนะ คุณโดนมาม่านะแบบเนี้ย เดี๋ยวเขาเอาคุณไม่แขวนเลยนะ เดี๋ยวเรียบร้อยเลย
แขวนแบบแกะปะ
เฮ้ยไม่นั่นเนี่ยอย่างนั้นเลยคุณจะต้องโดนแน่นอน ถามว่าเรานี่คือไม่ได้เลยคือเรานี่คือ racist เลย
โอ้ยครับหนึ่งสอง
สองโอ้โห
เริ่มหลัง
เลขมีต้องหก มี
ทอยได้หนึ่ง
ทอยกันดูกันแค่เนี้ย
สาม
หนึ่งสองหนึ่งสอง
ห้า ผมกลับใบเดียว
คีป
แล้วก็จั่วเฮ้ยจั่วได้ใบนี้ได้ยังไงเนี่ย มันไม่ควรที่จะจั่วได้ใบนี้นะ
เหนื่อย แค่อ่านเทคก็รู้เล่นยากละ
เอาเลยครับ
หนึ่ง
ลองดู
สอง
เปิดประสบการณ์ใหม่นะครับผม
ผ่านเลย
ใช่มันประมาณนั้นแหละจั่วหนึ่งครับ ผมใช้ normal magic ครับประมาทร่วมครับ
ประมาทร่วมอีกแล้ว
สูบคนละ3ใบ
หนึ่ง
โอ้โห
สอง
ไม่ได้ชุบไม่ได้อะไรเลย
สามไม่มีอย่างน้อยแล้วก็
เกลือมาก
อย่างน้อยเราก็มีตัวเจ้มให้เก็บ
เราเกลือ
มีนอร์มอนให้เจ็บแล้วต้องขอบคุณคุณ
จะจัด
Paxtinum CardGame มากๆที่ทำให้เรามี
ไม่ดีเลยอะ
<laughs>
<laughs> ผ่าน ไม่ดีอะ
ทำไมอ่ะผ่านแล้วเหรอ
ไม่ดีเลย
นี่ก็ได้
ทิ้งสาม
ลงกาลู
การู ได้ครับผม
แล้วก็ ทำไงดีนะเขามีไอ้นั่นดิกมีไอ้นั่น แล้วเราก็มีทิ้งไปเลยทิ้งกาลู
เฮ้ยการูทิ้งการู
แท็กทำอะไรไหม
ไม่ทำครับ
เสิร์ช
เราไม่เชาเราคนดี
คาถานี่เสิร์ชนี่ขึ้นมือ
โอ้ใส่ตะปุ
เอามาต้องเสิร์ชสตับปุป่ะ ผ่านเลย
ก็เทิร์นจวนหนึ่งใบครับผม เฮ้ย เราบีมไปก่อนครับ ทิ้งไปหนึ่งใบ
โอ้ย โซบเลย
หลังจากนั้นเรา ขอดูหลุมก่อน
โอ้ยไม่มีแล้วก็แย่จังเลยนะ
เฮ้ย เรา โหทำแบบนั้นเหรอพ่ายก่อนอย่ารีบ
เขาผ่านอีกแล้วอ่ะ
แต่ถ้ามีสายเวทเราก็แตกนะครับ
ไม่มี ผ่าน
ก็เทิร์นตัวหนึ่งใบเฮ้ย ทิ้ง6เจมครับ
จะ
เรียกเฮล่า
ได้เลย
เทพแห่งความตายเทคครับผมเลือกสูบ5ใบครับ1 2 3 4 5เสียงเรียกวาล่าเมื่อโดนสูบขึ้นมือ
โดด
โฮลุนขึ้นมือครับ แว่นโดด
โดด
เฮล่าจะบวกเป็น7นะครับผม บวกไป5บวก2เป็น7 โอเค ผม
ดูผมดูนรกก่อน เฮ้ยเรามีอยู่
ทิ้ง ไปเลยนี่4
ทิ้ง
5 6 7 8ลงอามอน
คุย
number 7
ทิ้งอีกแล้ว
สตีแล้วครับผม บ้านหนึ่ง
สต็อปปู
ไอ้สตอมปูมันต้องมีจอมเวทอยู่บนสนามด้วย
จริงปะเนี่ย
ใช่
กากาก ก็มันกากนี่หว่า
คุณไม่อ่านเทคบ็อกอ่ะตี ผ่านแล้ว
เข้าเทิร์นจั่ว ปูด เก็บเปิดหน้าต่าง พี่โดมเก็บนี่ แล้วผมก็จั่ว
มือหมดแล้ว
เอาล่ะเราได้เวลาลำบ้างแล้ว กะลู
ได้ครับ
ทิ้งไปดีกว่า
ไม่เกาหลังเลย
แล้วก็เสิร์ชคาถา
ฐานเลยดี
เสิร์ชคาถาอะไรดีนะ นี่แหละ
งั้นขอตัวเดียวแต่ถ้าอีกอันหนึ่งขอ2ตัว
โอ้
condition ค่อนข้างใจนี่นิดนึงครับ
ใช้ยากใช้ยากเหลือเกิน
ใช่ต้องรอของเสริม
ปวดหัว่
เพิ งออกมาแรกๆคุณต้องใจเย็น
เนี่ยมันปวดหัว
ปวดหัวจริง
นี่ดีกว่า ทิ้งสาม
ทิ้ง 3เบลล่าโอเคได้
จอเวตเบล่า
ได้ครับได้
จุติเลือกคาถา สั่งใช้ผล
ใช่ได้เลย
ไป
ไปข้างล่างแล้วก็การูติดครับผมได้จวนหนึ่งไป
มีติดด้วยเหรอ
ใช่มันบอกมันสั่งใช้นี่ใช่ไหม
สั่งใช้
อัตโนมัติเมื่อมีการสั่งใช้ครับเมื่อมีการใช้
อ๋อสั่งใช้
หรือสั่งใช้แต่นี้เขาบอกใช้อ่ะน่าจะได้ เดี๋ยวลูกเพจเขาจะมาตอบเองครับว่าได้หรือไม่ได้
เราใช้นอร์มอนได้ต่อไหมเนี่ย
ได้ครับเพราะว่าเบลล่าไม่ได้กด
ความเจริญ
ได้ครับได้
ความเจริญเหรอวะช่างแมวเดี๋ยวใช้ไปแล้วยังไงดี
ได้ครับได้
มือเกอได้เขี้ยมือเกอต้องใบหนึ่ง
คุณต้องกลัวหรอกคุณเด็กนี้มันโปรยได้อยู่แล้ว
โอ้โห นี่เราก็แค่นี้
คุณลงอีใบเลยเหรอ
ไม่เป็นไรหรอก เวลามันจะได้
พลังมาสองนะ แต่ตัวหนึ่งมันใช้ได้ครั้งเดียวต่อครั้ง เฮ้ย
แลก
ตาย
ผ่าน
ตื่น ตัวครบ3ใบ
มันจุดได้สองทีมันอ่ะ
ทีเดียวตัวหนึ่งต่อครั้ง
หมายถึงว่าใช้ใบหนึ่งมันมีสองตัวมันได้จะจุดสอง
สามารถใช้ความสามารถของอวตารชื่อเขาบอกว่าอวตารชื่อจอมเวท
มัน โอ้ไม่ใช่มันแบบมันไม่เหมือนเมจิกเลยใช้ยากเกิน
ขึ้นมือครับปันหน้าต่าง
ไม่เอาไม่อยากขึ้น
โอเคไม่ได้ จะตีแล้วครับผมการูสักตัวหนึ่ง ผ่านครับ
ทำไม
เดี๋ยวมันจะเก่งไปคุณมันก็จะมานั่งสแปมไปเรื่อยๆได้ครับผม
เลือก อะไรวะกูจะเลือกอะไรวะเนี่ย
จากไหน
เป็นอะไรคิดก่อน จากนรกก็ได้ เออนรกเหรอวะ เป็นอะไรคิดก่อน นรกแหละนรกนรกนรก
ได้ครับ เบลล่าแย้ว
ขี้เกียจแบบ
อย่าบอกนะว่า
ขี้เกียจไปเอาตรงนู้นตรงนี้เนี่ย
<laughs> ที่เปิดหน้าต่างสองใบเอาจริงคุณเปิดหน้าต่างใบเดียวไล่ผมก็ได้
ไม่เอาอะ
เดี๋ยวไม่เท่ใช่ไหม
มันไม่เฟี้ยว
โอเค
นี่อะ
เหลือหนึ่งนะ
ก็เดี๋ยวว่าเราก็เดี๋ยวไปตีเอา
โอเคคุณได้จั่วคุณได้จั่ว
เดี๋ยวไปตีเอา
ตีเอานะตายแล้ว
บ้านนึง
เป็นหลวงพ่อ
ใช้ยากว่ะผ่าน
จั่วมันก็แบบนี้นะคุณจั่วหนึ่ง
ให้มันอยู่ตรงนั้นนะให้มันไม่ได้ไปดีไปเนอะ
นี่ผมทิ้งห้าเจมครับ
โหใหญ่เกิน
นี่ลงสิกุลได้ไหม
ได้ครับเอาเลย
เทคครับสูบสามใบพลังนางบวกหนึ่ง โอ้สูบไม่เจอเลยเป็นหก จะตีนะครับผม
เอาเลย
ตีน้องกาลู
สต็อปปู้
นี่ได้
เก็บก่อน เก็บลายดีนะ ดีดีว่ะ
ศัตรูหลีกไป แล้วก็ น้อง
ได้จั่ว จากกาลู
ครับผม ผ่านครับผม เนี่ยเด็กมันค่อนข้างที่จะขอเวลานิดนึง
เหนื่อยเลยตอนนี้
<laughs> เฮ้ยมันสนุกนะเด็กเนี้ย
ทิ้งความเจริญความกล้าหาญเลยลงตะหน่วง
โอ้โหลงตะน่วงเลยอ่ะคุณทำไมจิตใจเป็นคนอย่างนี้อ่ะ
ทิ้งสองใบเอามานี่
โอ้
มาคุยกับผมในรายการโหนแกสวยดีกว่า
โหนกระสวย โหนกระป๋องโหนกระสวย เหลือพี่กระป๋องนะ
บ้านหนึ่งดูซิว่ามีอะไร
พี่อู๊ด
ประมาทรวมชูกูทรง
มีประมาทร่วมหน้าต่าง
ผมจะไปให้เปิดประมาทรวมไปแล้ว
เอ้ย
บ้านหนึ่ง
โหคุณไม่ถามสุขภาพอาจวยครบสองคนครับ
ผ่าน ผมเชื่ออยู่แล้วว่าพี่ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
พี่อู๊ด ไม่มีเปิดประมาทร่วมเลย
เห็นไหมล่ะ
จนหนึ่งจากคนพบครับเฮ้ย ไม่ โหพี่หน่วงแล้วโดนพี่หน่วง
นี่เห็นไหม
<laughs> เราเอาไงกับพี่หน่วงดีครับท่านผู้ชม
พี่ยิ้มสลวย
โห ประมาทร่วมก่อน เลยเหรอ
ไม่เอาไม่อยากโม่แล้วเสียของ ให้พี่เอาการูกับเบลล่าไปสักตัวดีกว่า
ทิ้งอีไซเคิลครับ
เอาเลยจ้ะ
อีไซเคิลครับทิ้งเปิดหน้าต่าง
ได้เลย
เลือกหนึ่งใบครับไปไว้ล่างเด็กแล้วก็จั่วหนึ่งนี่เอาไว้ดำจากนรกไปไว้ล่าง
เฮ้ย เอาให้ดำ
จั่วหนึ่งใบครับ ลงประตูวาฮาร่าครับผม
โมเลย
เทคครับสูบสองใบครับ เอ้ยเอ้ยหูยังโหดโดดๆครับ โมมาก จะตีแล้วครับผม
เทรดเลย
เทหมดอะ ไป ผ่านครับผม
เฮ้ยไม่ตี
ตัวสามแล้วก็พี่หนุ่มขึ้นมา เฮ้ย อะไรปะ โอ้ยพลาสติกจะบอกนะว่า
มันอะไรนะทิ้งเหรอ
ทิ้งหนึ่ง search สวมใส่ครับขึ้นมืออะไรก็ได้ขึ้นมือเลย
ทิ้ง
อย่าบอกนะคุณจะไปเอาสิ่งนั้น แต่คุณพลังหนึ่งเองนะ
มันมีความลับ
ความลับเหรอ
เอาดีความลับจริงอ่ะตัดให้ผมก่อน
เฮ้ย แย่แล้ว มีท่ารับด้วยเหรอ
ความกล้าหาญ
เชดโด
ติดบวกตะหน่วงแล้วก็ไสยเวท ทำอะไรไหม
ไม่ทำอะ รอประกาศตีก่อน
จะตีละ
จะตีอะกดล้าน ห้า
สองเฮียพี่น้องกู
พี่หนุ่มกับไปล่างเด็กพังไปหมด ครับ
ผ่านแล้ว
เฮ้ยคู่เขาจะตะหน่วงใส่เวทใส่เรา โห
มันก็ต้องทำปะ
จริงถ้าทำอะไรไม่ได้นี่เราเละแล้วเมื่อกี้นี้
ถ้ามันขึ้นมาขนาดนั้นมันก็ต้องทำแล้ว
สวยครบ3ครับผม เทคอีไซเคิลครับ
เอาเลยจ้ะ
ทิ้งมือหนึ่ง เราเก็บเราวนใครดีอะ เดี๋ยวเรากองจะหมดก่อนเราเอาน้องนีโม่กลับไปก่อน
เฮ้ยเอานีโม่กลับไปแล้ว
นีโม่ช่วยหัวใจจวนหนึ่ง ครับ โหไม่เด็กนี้เรามีเวทสงสัยว่าไม่มี จะตีนะครับผมอีไซเคิลเอาเช็คบ้านหนึ่ง ผ่านแล้วครับผม
ตัวปืนเป็นสาม แล้วก็มีมี่
เนี่ยโหถ้าเมื่อกี้คุณมีทนายเตะปากเลยผมแย่เลยนะ
มีมี่เอาอะไรดี
เราจะโดนเตะไข่ไม่รู้กี่รอบ
เรามีนั่นอยู่แล้วเอานี่เนี่ย
เฮ้ยเบลล่าอีกแล้วว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะมันจะต้องอย่างนั้นช่างไม่เอาเลยเอานี่เนี่ย
เบลล่าขอมี2ตัว ศัตรูหลีกไปก็ขอมี2ตัว
ผมทิ้งใบหนึ่ง
อ่ะ
เสิร์ช
โอ
โวต้
เขามีสิ่งนั้น
ใช่เลย
เฮ้ยคุณเอาอีกแล้วเหรอ
อ่ะเดี๋ยวก็ใช้เลย
ได้ครับ
ปึ๊บ
มือหนึ่งใบ
ผมทิ้งเป็นไอ้นี่
คอร์สไม่เกิน3เฮ้ยคุณทิ้งใบเก็บไอ้นี่เลยเหรอ น้องการู
ไม่เป็นไรหรอก
ได้ครับ ไม่เป็นไรหรอกโอเค
ให้มัน เท่ๆอยู่อย่างนี้แหละ
ได้เลย
ผ่าน
ฮะ
กตีแบกกะเทศ
จุดหนึ่งใบ
เอามาบล็อกก่อนไม่รู้มาทำไม
ผมบีม
โอ้ยบีมเยว
น่าเกลียดน่าเกลียด แล้วก็ ใช้อีกสักคนหนึ่งไหม
ใช่เลย
แต่มือมันยังเล่นได้อยู่เอาอีไซเคิลก็ได้
เฮ้ย
ทิ้งสิกุลไปเลย เราต้องวนแล้วเราจะตายแล้วเด็กเราก็มาครึ่งทางแล้วเหมือนกันเอาเฟย่าไปล่างเด็ก
เฮ้ยเขามีเฟย่าไปล่างนี้
จวนหนึ่งเฮ้ยถามจริง ตีแล้วครับ ใบสุดท้าย ของคุณน่าจะเหลืออะไรอ่ะเฮ้ย จั่ว เช็คดิ โอเคไม่ต้องเช็คแล้ว <laughs> ผ่าน
ไม่อยากจั่ว
ไม่ต้องเช็คแล้วโอเค
ไม่อยากจั่วโอ้ยมือไม่ดีเลย โอ้ เอาซะเหนื่อย ก็ทำไมเราก็แพ้โรเบลล่าผ่าน
ตัวหนึ่งครับ โอ้ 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 ทิ้งสามเลยลงไอ้ดำจากนรก
อุ้ย
ไม่มีตัวให้กินมันก็จะงัดไม่ได้ จะตีแล้วครับผม นี่ครับ ผ่าน
ตัว3ใบ
กองมาคนละครึ่งทางนะครับผมตอนนี้
เอาไหนดีวะเนี่ยนี่ก็ได้ความเจริญ
ได้ครับ
แต่ถ้ามันจวดแล้วไม่ได้อะไรแล้วก็จะแพ้แล้ว นี่ก็งงไง
ได้ครับผม
เอาอะไรดีวะแซกจั่ว
ได้ครับ
โอ้โห กูจะแพ้ไหมเนี่ย
ทนายเตปากมากันใช่ไหม
ใช่ผ่าน
นี่
ไม่มีอะไรเลยอะทำมาต้องเยอะตั้งแยะความหมายคือหาตัวมากัน โคตรหน่อย
ประมาณร่วม
หมายรวมแย้ว
สูบ3ใบ เทคครับ บุญฮิวโดดสกันครับชุบคอร์สไม่เกิน4เช่นไวคิริ
โอ้ จะแพ้แล้ววะเนี่ย
แล้วเราก็จะตีแล้วครับผม เอาบุญฮิวตีครับ ไอ้ดำตีครับเทคเส้นว่ายมันจะตื่นได้อีกรอบหนึ่ง แล้วก็ตีบ้านครับ
แย่ไปแล้ว
เฮ้ย
ศัตรูหลีกไป อันนี้คืน ของที่ขโมยมาก็ต้องคืน
มา เกม2
เกมที่2อุ้ยว่าถ้าไปจะไปจะหน่วงแล้ว อีกหน่อยเดี๋ยวเราก็จะชนะอยู่แล้ว ถ้าจังหวะนั้นพี่ไม่มีอันนั้นนะเรา
ใส่
จะได้รู้ผลกันเลยล่ะ
เวทรู้เรื่องเลยน่าจะล่างมะม่วงด้วยเมื่อกี้นี้ การสุดแกร่งนะครับใส่เวท
โคตรเอ็กโซเดียเอ้ยเราพูดเอ็กโซเดียออกช่องได้ปะ
ได้
มันติดลิขสิทธิ์
ใคร เขาก็เรียกกันว่า two card combo นะครับ
อ๋อ น้องไม่ใช่ทูการ์ดว่าน้องเป็นทรีการ์ดหรือเปล่าน้องอาจจะเป็นทรีก็ได้นะ
การ์ด three card เราเล่นมาตั้งนานเรากลับหัวอีกแล้ว อ่ะได้แล้ว
นี่กูตัดอะไรยัง
อ่ะตัดเลย เอ็กโซเดียย้อนกลับ
เฮ้ย
อ่ะเราถอยเต่าเหมือนเดิม3
โคตรแปลก
5เริ่มหลัง
เฮ้ย ผมจะเริ่มก่อน
2 3 4 5มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วไปเลยเก็บ
เปลี่ยน 3ใบ
3เหมือนกัน
โอ้โห
คนที่เปลี่ยน3ใบคือคนที่มือบิดซึ่งแน่นอนครับบิดทั้งคู่เลย
อะไร วะเนี่ยจริง อะไรวะนะ มืออย่างก่อย
เอาเลยครับ
ผมจั่ว2ใบ อ๋อเข้าใจแล้ว
พอจะเห็นภาพใช่ไหม
ก็จะมี กาลู
คารูเธอแรกอีกแล้วโซฟครับ
ผมก็จะไม่มีอันนั้นนี่หว่า เชี่ยกูลืมอีกแยะอุ้ยเราพูดเขาจะออกเท่านั้นไม่ได้หรอกไม่เป็นไรหรอกเขาไม่ได้เครียด
ทิ้งความกระหาย
เสิร์ชสต็อปปู
สต็อปปูตลอดไป
แล้วก็เฮ้ยแต่ว่าสต็อปปูมันจะไม่ตรงเป้าอ่ะ
สต็อปปูต้องมีจอมเวท
นำคาถา มันต้องนำคาถาจากนรกซึ่งมือกูก็ไม่มีคาถาที่อย่างนั้นเปลี่ยน เสิร์ชสต็อปปู มันต้องเป็นอะไรวะ
มีอยู่3ปัญหาครับตอนนี้
ผ่านเลย
ปลดอาวุธ ทุน1ใบครับ อ่ะผมมาหมัดร่วมเหมือนเดิม
อีกแล้วเลยประมาทรวม ประมาทรวมกับประมาทร่วม
สุบ คนละ3ครับ
โอ้ยตะนวง
เทคโคลุนขึ้นมือส่วนน้องนิโม่ กับละสับครับถ้าโดนสูบ ก็ประมาณร่วมไปแล้ว2ใบในนรก หลังจากนั้นเรา โห ถามจริง
เอาเลย
เราทิ้งอย่างนี้จริงหรอ ทิ้งนี้มันค่อนข้างเปลืองแต่ว่าเราอยากทำสิ่งนั้น
หุยมาอีกแล้วเหรอ
ลงสกุล ได้ไหมครับ
โซฟจ้า
สั่งใช้ครับแต่ละครั้งสูบ3ใบ พลังบวก1เทคของบุญฮิวถ้าโดนสูบครับ แล้วก็น้องนีโม่ จะกลับเขาเด็กและสับ
โอ้ยนั่นอีกแล้ว
ปึ๊บ แล้วก็ผมจะตีแล้วครับผม เอาสกุลตีที่น้อง เลย
คอ รู้นี่แบบ เฮ้ยถ้างั้นไหวอยู่หรือมั้ง คว้าปืนมายิงหมี
ก็จะเหลือ5
ใช่แล้วก็ตายอยู่ดีแต่ว่าที่นี่ขึ้นมือ
ไปเกาหลัง อ่ะผมอีกบ้านหนึ่ง ผ่านครับ
จัว จัว โอ้
มันลดตลอดไปปะผมขออ่านหน่อย
น่าจะแค่จบเทิร์นปะ
ที่ต่อสู้ด้วยโอ้ยตลอดไป
โอ้
อ้ยะ
ตลอดไป
ตลอดกาลและนานเทิน
จะเล่นยังไงอยู่เนี่ย พูดได้คำเลยแล้วว่าเหนื่อย
ได้ครับ
อ่ะ ทิ้งศัตรูหลีกไปจากนี่
เพื่อเสร็จ
เพื่อ
สิ่งนั้น
เฮ้ยแกร่ง ลูกนี้เมื่อกี้เสิร์ฟที่ก็ดีซะหรอก อยู่ไหนนะ
มนุษย์ดัดแปลง สุดแข็งแกร่ง
ใช่ อืม มันแปลก
ได้ครับทิ้งคอร์สอะไรดี
ทิ้งด้วยไอ้นี่
ได้ครับ
ทิ้งด้วยนี่ไม่ได้ต้องทิ้งด้วยนี่เฮียไม่งั้นเดี๋ยวไม่พอ
1 3 7 <laughs> ทิ้งไม้เกาหลังได้ครับ
เพื่อเรียกกะลู
แต่น้องกาลูจะไม่ใช่ชาวต่างชาติแต่จะเป็นมนุษย์ดัดแปลง
ทิ้งปลดอาวุธสิวะ
เบลล่าได้ครับ
ลงเบลล่า
ได้ครับ
แล้วก็ ปิ้ว
ได้ครับ
จั่วหนึ่งใบ นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย ผ่าน
ตื่นครับจนหนึ่งใบ โอ้ไม่
ดูหลุมซิเรามีอะไรมั่ง
เทคซิกุลครับสูบ 3ใบ
ได้จ้าผม
โอ้เกลือเกลือ นิโม่กับเด็กพลังบวก1ครับผม
ได้ครับ
สับ กองเราจะสูญสิ้นมาลายสิ้นไปเรื่อยๆแล้ว จะตีแล้วครับผม
ได้ครับ
ตีที่น้องการูครับ
สต็อปปู
ได้เลย
เก็บก่อน เก็บ ไตเล็ก
แล้วก็ยกเลิก
แล้วก็ใช้ไอ้จั่ว
ผ่านครับผม
โอ้เย่จังเลยเข้าเธอผมจั่ว ฉันละกลัวจังเลยนะ อย่าไปยอมอย่าไปยอม
<laughs> มันมีสิ่งนั้นอยู่
อย่าไปยอม
อย่าไปหย่องนะอย่าไปหย่องเอาเลย
เชี่ยมันไม่พอไม่ได้
เสียงในหัวคุณนะ ไปเลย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 
เราก็เลยดีกว่า
<laughs>
ทิ้งทนาย เสิร์ชเวทใบหนึ่งขึ้นมือ
ทิ้งทนายเลยว่ะน้องกะลู
สับไหมเนี่ย
สับสับสับมันเสิร์ชจากเด็กก็ต้องสับสิคุณ <laughs> เอาเลยเปล่าเอาเลยเปล่าสะพานพลาสติกอะ โอเค
เตะไปหลังเตะไปเลย
อ่ะนี่ก่อนนี่ก่อน ให้เสร็จก่อน อย่าบอกนะว่า โอ้ my god
จะตีละเอาเวลาตีก่อน ไปกาลู
นะผมขอดูหน่อย เฮ้ย เออ
ครั้งที่หนึ่งลุก อีกทีหนึ่ง
เออ
อีกทีหนึ่ง
เออ
แล้วก็เหลืออีกสองทีตีละ
เออ
แล้วก็อีกทีหนึ่ง
ตายเฮ้ยมันครบแล้ว
เรียบร้อย
ตายครับตาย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 
เย
สาย้เวท
นี่ถือตั้งแต่เทิร์นแรกแล้วเนี่ย
จบแล้วครับกับ สายเวทโมโม
ด้วยอะไรก็ไม่รู้
ด้วยอะไรรู้ไม่รู้
เราจบด้วย
เด็กคนอื่นเขาทำมาผสมผีผสมน่วง ฉันเล่นสายเวท
นี่เราก็ผสมเราไม่ได้เรา
<laughs>